ใบปลิวเสียง เขียนและให้เสียงอ่านโดยอาจารย์จำปาร้องคำ ชื่อ คุณกำลังแสวงหาอะไร ท่านกำลังหาอะไรอยู่ในโลกนี้ เมื่อมองดูคนในโลก หรือแม้แต่ตัวของท่านเอง ดูเหมือนทุกคนกำลังแสวงหาอะไรบางอย่าง เพื่อจะนำเข้ามาเติมเต็มในชีวิตให้มีความสุขสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ตลอดทั้งที่จะได้รับความอิ่มใจพอใจในชีวิต หลายคนคิดว่าน่าจะเป็นเงิน เพราะว่าถ้ามีเงินแล้วก็สามารถมีแทบทุกสิ่งที่ต้องการ เงินสามารถซื้อหลายสิ่งได้เช่น ทรัพย์สิ่งของความสะดวกสบาย รวมถึงความบันเทิงต่างๆ แต่ทำไมเมื่อมีเงินมากขึ้น คนคนนั้นกลับยังไม่รู้จักคำว่าพอ ตรงกันข้ามแสวงหาเพื่อจะมีมากขึ้นเรื่อยไป อย่างไม่รู้จักจบสิ้น บางคนคิดว่าเป็นตำแหน่งหน้าที่ อำนาจ ครั้นได้มาเป็นถึงกับผู้นำสูงสุดณระดับหนึ่ง ก็ยังไม่พอใจณตรงนั้น ยังต้องไขว่คว้าสูงขึ้นไปเรื่อยๆ บางคนคิดว่าเป็นชื่อเสียง เกียรติยศ หลายคนแม้มีชื่อเสียงดังถึงกับระดับโลก เขาก็ยังไม่พอใจ ในทางตรงกันข้าม คนเหล่านั้นก็ยังแสวงหาไขว่คว้าอยู่เรื่อยไป ถ้าเช่นนั้นสิ่งที่เขาได้มานั้นก็ไม่ใช่คำตอบ ในการที่จะมาเติมเต็มในชีวิตให้อิ่มและเพียงพอได้ เขาดูเหมือนกำลังหาอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งยังไม่พบ อันที่จริงมีหลายสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องการ และไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงิน แต่ถึงกระนั้นมนุษย์ก็ยังทุ่มเทเวลาความรู้ความสามารถ สติปัญญากำลังทั้งชีวิต เพื่อจะได้มาซึ่งทรัพย์สิ่งของเงินทอง เพื่อจะแลกเอา แต่ก็ไม่สามารถซื้อได้เช่น ชีวิตนิรันดร์ที่จะไม่ต้องตายอีก ทุกคนกลัวตาย แม้หลายคนอาจจะพูดว่าไม่กลัว แต่เมื่อเขาเผชิญหน้ากับมันจริงๆ ปรากฏว่าเขากลัว ดังนั้นจึงมักมีคำอวยพรในวันเกิดเสมอว่า ขอให้อายุยืนนานกี่ปีก็ว่ากันไป แต่จะมีสักกี่คนที่มีอายุยืนตามคำอวยพรนั้น สิ่งต่อมาก็คือสุขภาพที่ดีแข็งแรงไม่เจ็บป่วย จึงมีคำพูดไว้ว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ และความสงบสุขหรือความสุข ไม่ใช่ความสนุกสนานหรือสะดวกสบาย เพราะคนส่วนมากมักเข้าใจผิด พยายามที่จะให้ความสงบสุขโดยหาสิ่งเหล่านี้มาเติมเต็ม แต่ก็ได้ชั่วครู่ชั่วยาม และมันก็อันตรธานไป เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงสิ่งกระตุ้นภายนอก แต่ความสุขสงบที่แท้จริงนั้นเกิดขึ้นภายในจิตใจ ต่อมาก็คือความรัก ทุกคนต้องการมีคนที่จะรัก และยอมรับในสภาพที่เขาเป็น และเป็นความรักที่มั่นคงไม่หวั่นไหวหรือเปลี่ยนแปลง และเขาก็ต้องการที่จะรักใครสักคนด้วย เพราะความรักเป็นพลังขับเคลื่อนชีวิต คนที่หัวใจปราศจากรักจึงเป็นคนที่น่ากลัว มีคนมากมายที่อาจจะมีเงินมีตำแหน่งหน้าที่มีเกียรติ มีชื่อเสียง แต่ถ้าปราศจากสิ่งหนึ่งสิ่งใดในสี่สิ่งที่ดังได้กล่าวไปแล้วนั้นก็ไม่มีประโยชน์อะไร บางคนประสบความสำเร็จในด้านการศึกษาฉลองรับปริญญาจากสถาบันที่มีชื่อเสียงไปไม่นานก็ต้องมาเสียชีวิตลง บางคนมีเงินแต่ต้องอยู่อย่างอดอยาก เพราะป่วยเป็นโรคที่หมอจำกัดเรื่องอาหาร ไม่ได้รับประทานหลายอย่างที่ชอบไป บางคนมีบ้านที่สวยงามห้องนอนที่ดี มีเงินที่จะซื้ออาหารดีๆและแพง แต่ตัวเขาเองกลับทานไม่ค่อยได้ นอนไม่ค่อยหลับ เพราะความเครียด ความวิตกกังวล ความกลัว ไม่มีความสงบสุขภายในจิตใจ บางคนพยายามทุ่มเทเพื่อจะหาใครสักคนที่จะรักและสัตย์ซื่อกับเขา แต่กลับต้องผิดหวังและอยู่อย่างเดียวดายและเงียบเหงา แล้วยังจะมีอีกหรือ คือชีวิตนิรันดร์ภายหลังที่จากโลกนี้ไป ชีวิตที่มีสุขภาพแข็งแรงแม้เจ็บป่วยก็รับการรักษาให้หายได้ หากชีวิตของเรายังไม่ถึงเวลา มีความสุขที่แท้จริงไม่จอมปลอม และความรักที่มั่นคงไม่แปรผัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาผู้นั้นยังอยู่เคียงข้างตลอดไป มีอย่างแน่นอน หากท่านเป็นคนหนึ่งที่แสวงหาอย่างแท้จริง ลองหันมาแสวงหาดูสิ่งนี้ มีให้ท่านอย่างแน่นอน และก็ฟรีด้วย มาลองดูและจะรู้ว่ามีจริง เพราะคนเป็นจำนวนมากได้พบเป็นพยานได้ นั่นคือในพระเยซูคริสต์ พระองค์เป็นคำตอบสำหรับสิ่งเหล่านี้แน่นอน ถ้าท่านรู้จักพระเยซู พระองค์เป็นพระเจ้าจากสวรรค์ มาบังเกิดเป็นมนุษย์ในโลกนี้ เพื่อนำสี่สิ่งนี้มาคืนให้กับมนุษย์ทุกคนที่ได้สูญเสียมันไป เพราะกรรมบาป ด้วยเหตุนี้พระเยซูจึงได้มารับกรรมบาปแทนทุกคนในโลกโดยการถูกตรึงตายที่กางเขนและถูกฝังไว้ในอุโมงค์ในวันที่สามพระองค์เป็นขึ้นมาจากความตายและปัจจุบันพระเยซูยังทรงพระชนอยู่ และพระองค์ตรัสไว้ในคัมภีร์ว่า ทำไมเจ้าจึงใช้เงินซื้อสิ่งที่ไม่ใช่อาหาร และลงแรงทำสิ่งที่ไม่ช่วยให้อิ่มใจ จงฟังเถิดจงฟังเราและรับประทานสิ่งที่ดีแล้วจิตวิญญาณของเจ้าจะปิติยินดีในอาหารอันอุดมสมบูรณ์ที่สุด พระเยซูท้าเชิญทุกคนมาหาพระองค์เพื่อศึกษาเรียนรู้ในสิ่งที่พระเยซูได้นำมาให้กับมนุษย์ทุกคนและนี่คือถ้อยคำที่บอกถึงสี่สิ่งพร้อมกับพระเยซูจะทรงกระทำให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่านด้วย สิ่งแรกคือชีวิตนิรันดร์จะไม่ต้องตายในนรกเพื่อชดใช้กรรมเวรอีก เมื่อคนนั้นจากโลกนี้ไปทิ้งกายที่เปื่อยเน่าเพื่อรับกายใหม่ที่จะไม่เปื่อยเน่าอีกต่อไป ในคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่าเพราะว่าค่าตอบแทนที่ได้มาจากกรรมบาปคือความตายในนรกชั่วนิจนิรันดร์แต่ของขวัญที่พระเจ้าประทานให้กับมนุษย์ คือชีวิตนิรันดร์ผ่านทางพระเยซูคริสต์ชีวิตที่ดีสุขภาพที่แข็งแรง มีผู้ช่วยมาเติมเต็มให้ในคัมภีร์จึงมีกล่าวไว้ว่ามารซาตานมาเพื่อจะลักฆ่าและทำลายแต่พระเยซูมาเพื่อจะให้มนุษย์ในโลกได้ชีวิตและได้ชีวิตอย่างครบบริบูรณ์ด้วย สันติสุขความสุขที่แท้จริงซึ่งเป็นความสงบและเป็นพลังภายในจิตใจ พระเยซูยังตรัสว่า เรามอบสันติสุขแก่พวกท่านสันติสุขที่เราให้ไม่เหมือนที่โลกนี้ให้อย่าให้ใจของท่านทุกข์ร้อนและอย่ากลัวเลย รักแท้ไม่มีคำว่าแปรผันมั่นคงพระเยซูยังตรัสว่า ไม่มีผู้ใดที่มีความรักยิ่งใหญ่กว่านี้คือการที่เขายอมสละชีวิตของตนเพื่อมิตรสหายของเขา นี่คือสิ่งที่พระเยซูมาในโลกนี้กระทำเพื่อมนุษย์ทุกคนหากท่านยอมเปิดใจออกและถ้าหากท่านสนใจต้องการที่จะเรียนรู้และเข้าใจมากยิ่งขึ้นในถ้อยคำของพระเยซูหรือหากท่านอยากจะรับเอาสิ่งที่พระเยซูนำมาให้ท่าน ท่านสามารถอธิษฐานด้วยความตั้งใจขอความช่วยเหลือจากพระเยซูได้ดังนี้ ข้าแต่พระเยซูเจ้า ข้าพระองค์ต้องการจะรู้จักกับพระองค์ ขอนำข้าพระองค์ ในการที่จะเรียนรู้เพื่อเข้าใจมากขึ้น และข้าพระองค์มีความประสงค์ จะรับเอาสิ่งที่พระองค์นำมาให้ ขอทรงช่วยข้าพระองค์ ที่จะได้พบกับพระองค์ด้วยเถิด ทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หากท่านได้อธิษฐานตามนี้แล้ว และท่านมีความประสงค์ที่อยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของพระเยซูคริสต์มากยิ่งขึ้น ท่านสามารถติดต่อคริสตจักรที่อยู่ใกล้กับบ้านของท่าน หรือติดต่อทางเราโดยตรง ที่คริสตจักรมหาพรตรีมณฑล โทร ศูนย์ สอง สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สาม